สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในด้านของ Seth Curry ครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแปรชิ้นใหญ่อีกตัวแปรหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำให้ทางด้านของ 76ers เนี่ยสามารถรั้งอันดับหนึ่งนะครับของฝั่ง Eastern Conference ไปได้นั่นเองนะครับ แล้วถามว่าตอนนี้สถิติเท่าไหร่แล้วถูกปะตอนนี้สถิติ Philadelphia 76ers อยู่ที่ชนะ 8 แพ้ 2 ด้วยกันนะครับ ถ้าถามว่าเขามีประสิทธิภาพหรือว่ามีความโดดเด่น รวมถึงเขาช่วย Sixer ยังไงเนี่ยต้องไปดูในคลิปนี้ครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เยอะๆกันเลยนะครับ ช่วยให้ถึง 10,000 sub เร็วๆด้วยนะ แล้วถ้าใครอยากได้การ์ดนักบาส NBA นะครับ หรือว่านักฟุตบอล หรือว่าทั้ง figure ต่างๆเนี่ยก็ไปดูได้ที่ Moon Star Shop เลยครับ ในด้าน Facebook เนาะซึ่งผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยด้าน Moon Star Shop เนี่ยก็จะเปิดการเบรกการ์ด NBA ด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยลองไปลงกันได้นะครับ อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยทางด้านของ 76ers มีตัวเจ็บออดๆแอดแอดผลัดกันเข้าผลัดกันออกกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับทางด้านของโทแบสแฮร์ริสถูกไหมทางด้านของมาทิสไทบูนี่ก็ยังไม่ได้ลงทุกเกมนะครับทางด้านของแดนนี่กรีนอีกโอ้โหรวมถึงการขาดหายไปของเบนซิมมอนหรือว่าตัวอื่นๆเนี่ยที่อาจจะเข้าเข้าออกออก roster กันนะครับเพราะอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆแต่ว่ายังมีคนคนหนึ่งครับที่ทำหน้าที่นั้นได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยให้ Sixer เนี่ยชนะไปถึง 8 และแพ้ไปเพียงแค่ 2 นะครับ นั่นก็คือทางด้านของ Seth Curry นั่นเองครับ เรียกว่าโอ้โหทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยนะครับ รวมถึงช่วยทางด้านของ 76ers ยังไงครับทำให้ทางด้านของ 76ers เนี่ยมีประสิทธิภาพในเกมบุกดีที่สุดนะครับ รวมถึงการบุกแบบ half court เนี่ยก็ดีที่สุดของลีกด้วย ซึ่งถ้าใครจำได้นะครับ ทางด้านของโจเอล เอมบีดเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเหมือนปีที่แล้วซะด้วยนะครับ เพราะถึงแม้ว่าจะไร้อาการบาดเจ็บเนี่ยแต่ความฟิตความมั่นคงในการที่จะลงเล่นเนี่ยมันยังไม่พร้อมเต็มถังเหมือนกับซีซั่นที่แล้ว จึงเป็นหน้าที่ของ Seth Curry เนี่ยครับที่คอยช่วยมาประคองทีมและทำหน้าที่ได้อย่างดีมากๆครับ แต่แค่นั้นยังไม่พอครับ เพราะว่าทางด้าน Sixer เนี่ยคือผู้นำในการทำแต้มใต้แป้นนะครับอยู่อันดับหนึ่งของลีกนะ รวมถึงความแม่นของการยิง 3 แต้มอยู่อันดับ 3 ของลีกเลย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะขอบคุณทางด้าน Seth Curry คนเดียวไม่ได้ ต้องขอบคุณทางด้านของจอชเนียงเนาะที่มาช่วยพื้นที่การยิง 3 แต้มรวมถึงการ rebound แล้วก็ทางด้านอันเดรดรามอนด้วยครับที่มาช่วยในเรื่องใต้แป้นนอกจากทางด้านโจเอลเอมบีดนะ ทีนี้ผมก็โปรยมาเยอะแล้วถูกไหมทางด้านของ Seth Curry เป็นยังไง เราไปดูกันบ้างดีกว่านะครับทางด้านของเซธเนี่ยในปีนี้ได้ลงเล่นไป 10 เกมแล้วนะครับ เอาง่ายๆเนี่ยก็คือเต็มเกมแล้วอะเต็มเกมเลยนะครับ ทุกเกมเลยในการที่ชนะ 8 แพ้ 2 นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าปีนี้น่าจะได้เล่นเยอะกว่าเนาะผลงานน่าจะดีกว่าอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าดูจาก minute เนี่ยก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ 4 นาทีเลยนะครับ แต้มเนี่ยก็เพิ่มขึ้นครับเป็น 11.1 จาก 12.5 นะ โอ้โหอันนี้เห็นชัดเจน ส่วนทางด้าน field goal attempt ครับ เพิ่มมาแค่ประมาณ 1.3 แต่ค่า efficiency เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากๆนะครับ นั่นก็คืออยู่ที่ 60%เลยครับ การยิง 3 แต้มสูงสุดในชีวิตนะตอนนี้นะครับ ยิงไป 5.2 ครั้งต่อเกม แล้วก็ลงไป 6.2 ครั้งต่อเกม นับเป็น 50%ครับ ส่วนเรื่อง free throw เนี่ยก็ยังอยู่ในระดับเดิมนะ แล้วก็อาจจะ free throw percentage เนี่ยต่ำลงมานิดนึงจาก 89 ไปถึง 86.7 นะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าค่า efficiency เนี่ย โอ้โห พุ่งขึ้นสูงมาก ๆ เลยทีเดียวครับแถม rebound ให้ด้วยนะครับ นิดนึงอยู่ที่ 2.9 ครั้งต่อเกม ถึงแม้ว่า assist จะลดลงมาก็ตามนะครับ แล้วทีนี้ถ้าผมจะนำมาแค่นี้เนี่ย มันอาจจะบอกค่า effective หรือว่าความมีประสิทธิภาพของ Seth Curry ที่เล่นให้ 76ers ในปีนี้ได้ไม่ชัดเจนถูกปะเพราะว่าถ้าเราจะดูแค่ field goal percentage หรือว่า 3 แต้มเนี่ยที่ดูแล้วก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะ ทีนี้เราต้องไปดูเพิ่มเติมกันสักนิดหนึ่งครับ ในเรื่องการเล่นแบบอื่นของแกกันด้วยนะครับ ถามว่าในตระกูลเคอรี่เนี่ยเด่นดังเรื่อง 3 แต้มอยู่แล้ว ถูกปะแต่ว่าในปีนี้ครับทางด้านของ Seth Curry เนี่ยดันทำได้มากกว่าการยิง 3 แต้มครับเขาเพิ่มมิติในการเล่นมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อนะ ซึ่งสถิติเหล่านี้ที่ผมจะนำมาพูดเนี่ยคือ 9 เกมนะครับ ไม่รวมเกมที่เจอ chicago bulls ในเกมล่าสุดนั่นเองนะครับทางด้านของ Seth Curry เนี่ยมีการ drive เข้าไปทำแต้มนะครับ แล้วประสบความสำเร็จถึง 66.7%นะครับในการ drive ถูกไหมอ่ะ อันเนี้ยข้อที่ 1 แล้วจากการยิง 3 แต้มเนาะ นอกจากเด่นการยิง 3 แต้มเรื่อง drive เนี่ยก็ยังทำได้ดีขึ้นครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่สื่อเมืองนอกเขาเล่นกันเยอะแยะเลยนะครับ ว่าเฮ้ย Seth Curry แม่นมากในจุดนี้ นั่นก็คือการยิง mid range ครับ ที่กดไปถึง 65.1%ยิงไป 43 แล้วก็ลงไปถึง 28 ลูก เรียกได้ว่า โอ้โห ดีมาก ๆ นะ เอาง่ายๆ ถ้ายิง mid range สักประมาณแบบ 50%หรือว่า 55%เนี่ยสำหรับผมผมถือว่ามันดีแล้วนะ แต่เนี่ยขึ้นระดับไปอีกแบบ 65.1%ต้องถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่ถ้าใครได้ดูเต็มเกมเนี่ย จะเห็นว่า Seth Curry มีการใช้สกรีน มีการโผล่เข้ามายิง mid range shot เนี่ยบ่อยครั้งมาก ๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือเป็นอีกจุดแข็งหนึ่งเลยครับ ที่ทำให้ด้าน Seth Curry เนี่ยดูมีประสิทธิภาพมากขึ้นในปีนี้ นอกจากนั้นนะครับทางด้านของ Seth Curry เนี่ยยังมี effective field goal percentage นะครับหรือว่าก็ค่าความมีประสิทธิภาพของ field goal ทั้ง 2 แต้ม แล้วก็ 3 แต้มรวมกันเนี่ยอยู่ที่ 68.5 นะครับจากการ dribble jumper หรือเอาง่ายๆ มันก็คือการ pull up เนี่ยแหละนะครับ ซึ่งสถิตินี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันคือดีที่สุดเลยครับ ในผู้เล่น 97 คนที่มีการยิง dribble jumper หรือว่า pull up อยู่ที่ 25 ครั้งนะอย่างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น โอ้โห ทางด้าน Seth Curry โหดร้ายแล้วก็รุนแรงแล้วก็ fire มากๆฮะ แล้วเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกของทางด้าน Seth Curry เนี่ยครับที่สามารถทำได้ 2 แต้มต่อ possession หรือว่า 2 แต้มต่อการครองบอลนะฮะ เรียกได้ว่า มันขี้โกงมากนะ คือ OP มาก คือสมมุตินึกภาพว่าถ้าสวนกลับมาทีนึงเนี่ย เราได้ 2 แต้ม 2 แต้ม 2 แต้ม แสดงว่าทุก possession หรือว่าทุกการครองบอลที่ทางด้านของ SETH CURRY ได้เล่นเนี่ย อย่างน้อยคุณจะได้ 2 แต้มนั้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเรียกว่าสุดยอดจริงๆ แล้วก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเรื่องของ SETH CURRY ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง